แม่รู้สึก
ค่อยๆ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 บิดค่อยๆบิดเอา
เดินนี่
ใช่ใช่
91เนาะ วันนี้วันพระ
แม่ใช่แม่ดูกัน
เดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อน
ค่อยๆถอยแม่จ๋าโทษนะคะ ใช่ใช่ค่อยๆนะแม่ค่อยๆให้เขาพูดก่อน
วันนี้วันพระ เจ้านางแก้วพิมพาถือศีลภาวนาอยู่ที่เมืองฟ้าดาวดึงส์นู่น
อย่าไม่ ให้เดี๋ยวอย่า แซกแซกแซกอยู่ไปแล้ว ขึ้นอีกแม่ลุกขึ้นเลย
ใครอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
ปึ๊บ เบี่ยงไปนี่เบี่ยงไปนี่ ฟึบมาปึ๊บ
เห็น
คนรับนี่
อย่าเฮ็ดยังคอยเลย ไว้ชีวิตคอยเถอะ เจ้าแม่เท้าหู ไว้ชีวิตคอยเถอะ
หากมึงไม่มาแสะเรื่องของกู กูก็คงไว้ชีวิตมึง เจ้านางแก้วพิมพาอาศัยมึงเป็นร่าง คอยขัดขวางกู กูเลยต้องรีบตัดไฟเสียแต่ต้นลม พญาจันทร์ จัดการมันซะ
อย่าให้คอยคอยยานแล้ว
บึ้มร้องไม่ออกเลย ลืม ลืมก่อน
โอเคโอเค
ยังอยู่
Action
เจ้านางแก้วพิมพาซอยลูกแน่ ซอยลูกแน่
วันนี้วันพระ เจ้านางแก้วพิมพาถือศีลภาวนาอยู่ที่ฟ้าบอก เอาไหม
เสียงโทรศัพท์ไทย อ่านมา
ของใคร
เจ้านาย
อันนี้ขอ insert รูปปั้นตกนะ
มาแมนเลย
ยืน
ยืนนี่เลย
นี่ก่อนนะใช่ แม่เอางี้เดี๋ยวลูกปล่อยแม่ใช่ลูกปล่อยลูกปล่อย
เริ่มไหนไหมโอเคโอเค
พี่เจก เอาไว้
ทำไมไม่ทำตั้งแต่
ไม่ใช่
ไหน
บอกมาแล้ว
แม่จ๋าแม่จ๋าขออุ้มดูดิ
ไม่นั่งแล้ว
ได้ไหม
น้องเขาอุ้มแล้ว เดี๋ยวเขาจะอุ้มให้
ตกแล้วดูนะ
อ่ะสมมติ ปึ๊บ ได้ไหม
ไม่นั่งเลยนั่งเริ่มอันแรกนั่งมาเทียบแล้วตุ๊กตาหล่น
ตั้งแต่นั่งไง
ของหล่น
ของหล่นแล้วค่อยๆยก
ปึ๊บ
ไป นี่ครับ
เออนั่นแหละ โอ้ยสุดยอด and action And action.
เป็นไรไหม
โอเคเยี่ยม